วันนี้มาทำความสะอาดห้องนะคะ เตรียมใส่หนังสือให้เด็กๆแล้ว อันนี้มุมอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็มีมุมสื่อเล็กๆ ก็จะโต๊ะห่างกันค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าโต๊ะใกล้กันนะคะ โต๊ะห่างกันมากค่ะ เมตรกว่าๆเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เรียน เราไม่ได้เรียนนะคะ จัดโต๊ะเอาไว้ <laughs> จัดโต๊ะเอาไว้ รองรับการมาเรียน รองรับไว้ก่อน เรียนไม่เรียนค่อยว่ากัน รองรับการมาเรียนนะคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ โต๊ะค่ะ แล้วก็ ตู้ส่งงาน ฝีมือครูจ๋าเอง <laughs> ห้องเรียนเหงาเหงา <sighs> ห้องเรียนเหงาเหงา อยากให้เปิดเรียนจัง ห้องเรียนเหงาเหงาค่ะ พร้อมที่จะให้นักเรียนมาเรียนนะคะ ห้องเรียนเหงาเหงา